อยากจะฆ่าผู้ชายให้ตายสิ้นทุกคน
เรียกว่าช็อกวงการบันเทิงกับการสูญเสียดาราดังในอดีต ภาวนา ชนะจิต ผู้ที่ได้ชื่อว่าไข่มุกแห่งเอเชีย เนื่องจากได้แสดงนำในภาพยนตร์ฮ่องกงหลายเรื่อง ซึ่งได้เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทย ภาวนาโด่งดังในฐานะนางเอกหนัง เล่นคู่กับพระเอกดังๆ ไม่ว่าจะเป็นมิตรชัยบัญชา สมบัติเมธานี กรุงศรีวิไล หรือกระทั่งดาราคู่ขวัญยอดชายเมฆสุวรรณ ภาวนาหรือหยิน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ พลัดตกลงไปในบ่อน้ำภายในบ้านพักส่วนตัวที่จังหวัดนครปฐม ท่ามกลางความสงสัยว่านี่อาจจะเป็นการฆาตกรรมเพื่อหวังสมบัติกว่าร้อยล้าน
ผู้ชายห้ามห้ามเสียอกเสียดี แค้นเหลือดี
ครับคุณผู้ชมครับการจากไปของไข่มุกแห่งเอเชีย ภาวนา ชนะจิตนะครับซึ่งถึงวันนี้หลายคนก็ยังประหลาดใจระคนกับความสงสัยอยู่นะครับวันนี้เราอยู่กับคอลัมนิสต์ชื่อดังนะครับคุณสันติ เศวตวิมลนะครับสวัสดีครับคุณอาสันติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครั
ะ
ครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสอบถามนะครับความคืบหน้าจากคุณหัตถยาเหล่าแสงทองนะครับน้องสาวคุณ
บสวัสดี
ภาวนา ชนะจิตก่อนนะครับคุณหัตถยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณณภัทรและคุณณจรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผมความคืบหน้าตอนนี้ในเรื่องการเสียชีวิตทางญาติๆพูดคุยกันยังไงครับมันมีปมเรื่องของสรุปแล้วเป็นการฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุอยู่นะครับ
เออก็ยังคงคิดว่ามันมีเงื่อนงำนะคะ
ครับ ครับผม
ว่าไม่น่าใช่อุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
เพราะตามปกติพี่สาวเป็นคนที่ขี้กลัวและจะไม่ขึ้นคือคือคงไม่ขึ้นไปขอบบ่อซึ่งอยู่ริมน้ำขนาดนั้นไม่เคยเป็นเป็นนิสัยของแกเลย
อืม
ค่ะ
อืมครับครับแล้วสืบสาวราวความแล้วเนี่ยตอนนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้มันถูกต้องค่ะ
อืม
อืมครับผมก็ยังเป็นข้อสงสัยที่ทางญาติๆเนี่ยยังยังข้องใจอยู่
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตลอดเวลาพี่สาวเนี่ยระยะหลังๆเนี่ยก็จะมีอะไรก็จะมาระบายเพราะก็จะมาทานข้าวที่บ้านสม่ำเสมอ
อืม ค่ะคุณหัทยา
แล้วก็จะระบายว่าจะมีการมีปากเสียงอะไรกันตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อืม
แล้วทุกครั้งที่มีปากเสียงบางแกก็ฝ่ายชายก็จะแบบหายออกไปทั้งคืนแล้วก็
คุณหัทย ค่ะ อืม
เมากลับมาบางครั้งสองสามวันติดต่อไม่ได้พี่สาวก็จะโทรมาว่าให้ไปช่วยนอนเป็นเพื่อนเพราะแกแกเป็นคนขี้กลัว
ค่ะ อืม
อืมครับผม
อ่าอ่าสามารถสอบถามได้จากคนใกล้ตัวได้เลยว่ามันจริงไหม
ครับครับคุณหัตถยาครับตอนนี้เนี่ยพอจะคิดเหตุจูงใจได้ไหมครับว่าการฆาตกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นจากอะไรอะครับ
ค่ะ
เหตุจูงใจมันก็น่าจะมีอยู่เรื่องเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า มันมัน ผลประโยชน์ตัวนี้มันมันก็ทำให้คนทำได้ในอดีตการการตายของคนแต่ละคนมันก็สาเหตุมาจากเรื่องนี้ทั้งนั้น
อืม อืมทรัพย์สมบัติอย่าง
ค่ะ
นะคะ
นี้ใช่ไหมฮะ
อืม
จ้าแล้วมันก็คือคนเราต้องมีความอดทนถึงขนาดว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาโดนพี่สาวบางครั้งทะเลาะกันแล้วพี่สาวจะเป็นคนที่
อืม
เออเกรี้ยวกราดใช่ไหมคะ
อืม
ก็โขกสับต่างๆนานาแต่แต่ฝ่ายชายก็เขาก็ทนได้ตลอดนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทนมาจนกระทั่งวันนี้
อืม
ซึ่งพี่สาวก็เคยพูดให้ฟังอยู่เสมอว่าอาจจะมีการ ขู่แล้วก็คิดจะทำเอ่อนิติเอ่อจะทำนิติกรรมให้ให้เด็กเกี่ยวกับการทำเอ่ออะไรอะที่แกบรรลุนิติภาวะ ซึ่งตอนนี้แกบรรลุพอดี
ค่ะ
แต่ยังไม่ทันได้ทำเลยอะ
อ๋
อืมครับ
อืม
อ
ผมอ่า
พอดีเลย
อืม
ครับผมก็ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับผมกับการเสียสมาชิกในครอบครัวไปแล้วเราก็จะตามติดเรื่องของปมต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณคุณหัตถยานะครับขอบคุณครับ
จ้ะ จ้าขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้เราคุยอยู่กับคุณสันติ เศวตวิมลคุณอา
ครับสวัสดีครับ
คลุกคลีอยู่ในวงการมาตลอดวงการบันเทิงเมื่อสัก
ครับขอบคุณครับ
อืม
ครู่ได้ฟังจากที่
ได้ ครับ
ญาติได้พูดเนี่ยคุณอาคิดยังไงครับปมฆาตกรรมหรือว่าเป็นปมอุบัติเหตุนะครับ
ครับ มันก็อย่างที่น้องเขาว่ามีเงื่อนงำ
ค่ะ
คือมองดู สิ่งแวดล้อมภาวะแวดล้อมมันน่าจะมีเงื่อนงำ
อืม ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยกับหยินรู้จักกันนานเหลือเกิน
ครับ
ก็ถ้าจะว่าไปแล้ว มากกว่าห้าสิบปี
โอ้โฮ
เพราะว่าหยินเนี่ยเป็นคนอยู่ในซอยบ้านเดียวกับผม
อ๋อ ค่ะ
ซอยสุริยวงศ์
ค่ะ
วงเวียนเล็กฝั่งธนบุรี
อืม ค่ะ
หยินเนี่ยจะจะไม่ทิ้งถิ่นอ่ะ
อืม
จะอยู่ในฝั่งธนเสมอจะอยู่บุกบ้านแม้ทั้งไปซื้อบ้านเนี่ยยอดชายก็พาไปซื้อก็ใกล้ฝั่งธน
ค่ะ
หยินกับผมรักกันแต่ว่าผมอายุน้อยกว่าเขา
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกผมว่าพี่สันติ
อืม
ผมบอกเขาอย่ามาเรียกผมพี่สันติเดี๋ยวอายุผมสั้น
ค่ะ เพราะจริงอาหมูอายุน้อยกว่าคุณหญิงอืม
ใช่แล้วครับ
อืม
เอ่อฉะนั้น แล้วผมตลอดระยะเวลาที่หยินเข้ามาในวงการภาพยนตร์เนี่ยผมเองก็สนิทกับเขามาก
ค่ะ
โดยโดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยสนิทมากๆตรงที่ผมกับอาจารย์ไพจิตรเนี่ยรักกันมาก
ครับ
ไพจิตรสุภวารีเนี่ยรักกันมาก
อืม
ค่ะ
แล้วไพจิตรก็เพิ่งจะมากล้าเปิดเผยตามเป็นข่าวว่าเป็นสามี
ครับ
ความจริงผมรู้ว่าคุณอาจารย์ไพจิตรเนี่ยเป็นสามีมาตั้งแต่โอ้ย
อืม
สามสี่สิบปีที่
อืม
ค่ะ
แล้ว
คุณคุณอา
แต่ไม่กล้าพูดเรารู้เรารู้ว่าควรจะพูดหรือไม่พูดนะครับ
ๆอืม ๆ ค่ะ
คุณอาครับตอนนี้เนี่ยพอเกิดข่าวขึ้นมาเนี่ยมีการพูดถึงสมบัติพูดถึงมรดกเนี่ย
ครับผม ครับผม
อืม
คนหลายคนก็เพิ่งรู้นะว่า
อืม
ไปรวยมาจากไหนไปทำธุรกิจอะไร
ครับ ถูกต้องครับก็ความจริงต้องเรียนว่าไอ้ความรวยของคุณหญิงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆได้มรดกตกทอดมา
ค่ะ
จากจากบรรพบุรุษอะไรนะครับ
อืม
ผมเองมีส่วนที่รู้ความรวยเขาคือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อตอนคุณหญิงก็ไม่มีงานหนังเล่นเท่าไหร่
ค่ะ
เขาก็เคยมาชวนผมทำธุรกิจอย่างหนึ่งคือพาคนไปเสริมความงามที่ประเทศรูมาเนีย
อืม
อืมค่ะ
โรมาเนีย
ครับ
ตอนนั้นมีด็อกเตอร์อันนาดังมาก
ค่ะ
อืม
คือเรื่องมีอยู่ว่าคนไทยตอนนั้นยังไม่รู้จักว่าการเสริมความงามเช่นฉีดยาเข้าหน้าตึง
เออ
อ
ไปพัก
Botox อะไรงี้
ืม
อะไรนะคนไทยยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นคนแรกมาเขียนลงในในหนังสือสยามรัฐว่าท่านไปที่โรมาเนียไปอยู่กับด็อกเตอร์อันนา
ค่ะ อืม
แล้วท่านกลับมาก็สดชื่นแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ
คุณหญิงก็มาหาผมบอกพี่สันติอาม่าเรามาทำทัวร์ไป พาคนไปเสริมความงามกันที่โรมาเนีย
อืม
ผมก็เองก็ทำทัวร์อยู่แล้วตอนนั้นผมอยู่ไทยรัฐ
ค่ะ
ผมทำทัวร์เรื่องอาหาร
ครับ
อืม
กินอาหารเปิดพิสดารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมบอกหญิงอย่ามายุ่งกับพี่เลย
อืม
แค่ทัวร์เปิดพิสดารพาคนไปกินพี่ก็จะตายอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ไอ้ความงามเป็นเรื่องเธอ
อืม
อืมอืม
หญิงก็ก็ทำ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นคนแรก ที่พาคนไทยโดยเฉพาะเศรษฐีไป
อืม
ไปบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ศัลยกรรมหน้าที่โรมาเนีย
โอ้โหอะไร
ตอนนั้นคิดค่าหัวเท่าไหร่ครับ
โรเมีย ตอนนั้นคุยกันน่ะหัวละแสนขึ้นอัพ
กี่ปีมาแล้วคะประมาณ
โอ้ยนี่
ก็ตอนนั้นผมยังอยู่ไทยรัฐอยู่ประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบกว่ากว่า
โอ้โหก็
ยี่สิบปี
ยี่สิบ
ยี่สิบปีมาแล้ว
ยังต่ำ
สามสิบกว่าปีมาแล้ว
สามสิบกว่าปีแสนหนึ่งณตอนนั้นถือว่าแพงมาก
อืม
ก็
อืม
ก็คิดง่ายๆหัวหนึ่งสมมติว่าแสนหนึ่งเนี่ยเราได้ค่าเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยหนึ่งหมื่น
อืม ค่ะ อืม
หมื่นตอนนั้นก็ซื้อทองได้ประมาณสักห้าบาท
อืม
อ่า
เราเอาเดี๋ยวนี้ทองห้าบาทถ้าสองหมื่นห้าก็
อืม
ต่อหัวเราได้เกือบแสนกว่าๆขึ้น
ค่ะ
แล้วคุณหญิงก็ทำเป็นประจำ
ครับ
ทำเอิกกระเริกจนเป็นที่รู้วงการนี่รู้กันหมดว่า
ค่ะ
อืม
คุณภาวนา ชนะจิตเนี่ยเป็นคนพาคนไทยไปทำความงามกันที่โรมาเนีย
ทำเก็บเงินอยู่หลายปีไหมครับตอนนั้น
อ๋อ
เก็บหลายปีนะผมคิดว่าอย่างน้อยคุณหญิงต้องมีเงินล้านตอนนั้นแล้วล่ะ
อืม
อืมเงินล้านสำหรับสามสิบปีที่แล้วนะ
สำหรับสามปีที่แล้วแต่ต่อมาตอนหลังคุณหญิงก็กับอาจารย์ไพจิตรเนี่ยเขาก็มา ทำ business ร่วมกัน
ค่ะ
ก็เงินเงินมันเหลือ
อืม
อืม
ก็ถามว่าพี่ติทำอะไรดีบอกไม่รู้อะผมรู้เรื่องอาหารอย่างเดียวแต่เธอเป็นกวางตุ้งไม่ใช่เหรอคนไทยกำลังชอบกินสุกี้กวางตุ้ง
ค่ะ อืม
ก็เปิดร้านสุกี้กวางตุ้งสิ
เออเพราะอาจารย์ก็มีความรู้เกี่ยวกับอาหารอยู่
อืม
ถูกต้องเพราะเปิดอาจารย์เขาเคารพผมเขาก็เปิดกับอาจารย์ไพจิตรนะ
แล้วแนะนำไปเลย ค่ะ อ๋อ
อืม
อาจารย์ไพจิตรก็เป็นนักธุรกิจคุณหญิงก็มีเงินคนนึงมาทำผมก็เป็นเหมือนพี่ชายทั้งที่อายุน้อยกว่าเขา
ค่ะ
ก็ช่วยวางแผนในเรื่องการโปรโมทโฆษณาเรื่องอาหารให้เขา
ค่ะ
ก็เปิดร้านสุกี้แห่งแรกเนี่ย ขึ้นที่ซอยพนิชยการธนบุรี
อืม
อืม
ขายดิบ
ธนบุรีอีกแล้ว
ก็เขาเป็นคนธนบุรี
อืมเด็กฝั่งธน
ก็เด็กฝั่งธนก็เปิดกิจการดีเปิดหลายสาขาก็รวยตอนนี้
ค่ะ
รวยกันจากการเปิดไอ้สุกี้ยากี้กวางตุ้ง
อืม ค่ะ
จากนั้นก็เงินคงจะเหลือก็มาคุยกับอาจารย์ไพจิตรว่า
อืม
เออเงินเป็นไรผมมาเล่นที่นะก่อนหน้าที่ผม
อืม
อืม
จะมาทำอะไรเนี่ยผมเล่นที่มา
ค่ะ
เพราะว่าผมรู้ว่าที่เนี่ยมันของที่มันจะหดลงไปเรื่อยๆคนมันเกิดขึ้นก็คุยกับอาจารย์ไพจิตรเล่นที่เดี๋ยวอาจารย์
อืม ค่ะ
ก็เขาก็ไปเล่นที่กัน กับอาจารย์ไพจิตรซื้อที่อาจารย์ไพจิตรเนี่ยเป็นคนชี้ทางให้คุณหญิงรวย
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนนักธุรกิจนะเขามองกันไกลแล้วผมกับอาจารย์ไพจิตรเป็นเพื่อนกัน
อืม ครับ
อาจารย์ไพจิตรนี่คือเป็นผู้อำนวยการสร้าง
ไม่ใช่
หรือเปล่าคะ
เป็นผู้ที่วางแผนการโปรโมทโฆษณาภาพยนตร์ไทยเก่งมาก
อ๋อ
พี ดี Production
อืม
ค่ะค่ะ
สมัยสักสามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ยใครทำอะไรต้องถาม พี ดี Production
ค่ะ
เก่งมาก
อืม
อืม
เขาจะมีชื่อว่าอัจฉริยะเลยนะเขาเรียก
อืม
มือทองสมองเพชร
ก็มีหัวทาง marketing อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอืม
เก่งใช่แล้วก็อย่าผมไม่อยากเล่าเรื่องลึกๆส่วนตัวนะ
แล้วความสัมพันธ์
ค่ะ
อืม
เอาว่าอาจารย์ไพจิตรเนี่ยเขามี
อืม
คนรักในดวงใจเขาเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่ลพบุรีก่อนที่จะเข้ามา
อืม อืม ค่ะ
ก็คือคุณภาวนา ชนะจิต
โอ้โหคือ
มาสารภาพเรื่อง
อืม
ร่วมกันมานานอืมนะคะ
ส่วนตัวไม่เล่าดีกว่าเอาว่าเล่าเรื่องว่าคุณไพจิตรเนี่ยเป็นคนชี้ช่องทาง
อืม
ค่ะ
ว่าหญิงผมก็อยู่ในเหตุการณ์
อืม
อืมอืม
เล่นที่มาซื้อที่ก็ไปซื้อกันซื้อกันเออก็เลยก็ว่าไป
ค่ะ อืม
อืม
ผมก็เล่นที่ทางเหนือ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ไปเล่นที่ทาง ทะเล
คือสรุปแล้วเนี่ยเป็นคนที่ขยันไม่ได้ว่าหมดจากงานแสดง้ปุ๊บก็ทำธุรกิจด้วย
โอ ยเขาคนจีนกวางตุ้งเขารู้จัก
ค่ะ
เรื่องถัดมาคือนิสัยส่วนตัวจากที่ได้รู้จักกันเนี่ย
ทำธุรกิจนะคะ
กับ
ลักษณะนิสัยเป็นยังไงอะครับผม
เออเขาเป็นคน น่ารักนะ
ค่ะ
อืม
พูดจ้านุ่งนิ่งตัวเขาเล็กอย่างหนูเนี่ยตัวเล็กๆก็ต้องแจ๊งๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ลึกๆผมมองเขาเนี่ยบางทีเขาก็จะอารมณ์เอาการอยู่นะบางที
อื
<chuckles>
ม
เวลามีเรื่องอะไรผมก็
ค่ะ ๆ
ชิ่งหนีเวลาเขามีอะไรกันส่วนตัวเขา
<chuckles>
เออ ๆ
นะผมก็
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่อยากเขารู้
อืม
ก็เขาน่ารักนะฮะแต่ก็ผมเห็นว่าคนบางทีก็ค่อนข้างจะเจ้าอารมณ์
อืม นิดหนึ่ง
ไม่
อืมๆ
นะคะ
ยอมแพ้ไม่ยอม
คน
ค่ะ
แพ้ไม่ยอมแพ้คน
คนยุคใหม่เกิดไม่ทัน
อืม
อืม
เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนดาราคนไหนอะครับ ยุคนี้อะครับ
ในยุคบ้านเราในตอนนี้
เอ่อเขาถ้าผมว่าอาจจะเหมือนคุณอ้ำพัชราภา
โอ
อืม
้
คุณอ้ำนี่เขาก็ไม่ใช่ดารายอดนิยมอะไรเท่าไหร่แต่เขาเก่งทำ
อือ
ค่ะ
อืม
มาหากินเก่ง
ค่ะ
นะอย่างยุคของคุณหญิงเนี่ยยอดนิยมต้องเพชราชวราชใช่ไหม
อื
อ๋อ
ก็เป็นดาราขวัญใจ
ม
ค่ะ
อื
ก็คือเป็น
ม ๆ
แต่ว่าเห็นว่าเป็นแนวแบบว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักใช่ไหมคะคุณหญิงคุณภาวนา
แน่นอน สมัยก่อนนางเอกคิคุไม่มีโนเนะอะไรเงี้ยเขา
ค่ะอืม
อืม
โนเนะคิคุแล้วคนจีนอ่ะขาวจั่วเลย
อืม
ครับ
แล้วก็เขยยี่อ่ะภาษาจีนกลางก็ได้ภาษากวางตุ้งก็ดีก็เลยเป็นไข่มือนี่น่ารัก
น่ารักอืม
คุณอาครับ
ค่ะ
ครับผม
ตอนเนี้ยมันมีปมเรื่องมรดกเนี่ย คนก็เลยถามถึงลูก
อ๋อ อืม
คุณภาวนานี่มีลูกบุญธรรมด้วยใช่ไหมครับ?
มีสิ
อืม
ข่าวเขาออกคมๆ
ครับผม
ลูกบุญธรรมก็เห็นน้องสาวเขาพูดเนี่ยก็ลูกบุญธรรมนี่ก็คือลูกของน้องสาวเขา
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
นะคุณภาวนาไม่มีลูกเท่าที่ผมรู้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เชื่อว่าไม่มีลูกแน่เลยคุณเห็นกันมาถ้าท้องไส้ผมก็ต้องเห็นแล้วท้องโตแล้ว
อืม ๆ ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของลูกบุญธรรมเนี่ย
อืม
ก็เป็นหนึ่งคนที่มีโอกาสจะได้มรดก แต่ถ้าพูดถึงสามีคน เอ่อ ขออภัยคนที่คบหากันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับผมอืม
เห็นว่าไม่ได้จดทะเบียน ดังนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในมรดกอยู่แล้ว ดังนั้นเรื่องปมฆาตกรรมนี่
เอาแน่นอน มันก็มีเงื่อนงำไง
อาหมูมองยังไง ค่ะ
มันมีเงื่อนงำเหมือนอย่างว่าคุณน้องสาวเขาพูดตะกี้นะ
ค่ะ
ผมไม่ว่าใครนะต้องบอกก่อนผมไม่ว่าใครแล้วผมไม่ได้ไปกล่าวหาใครทั้งสิ้นนะ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าคนเรามีอวิชชาเข้ามาบดบัง
อืม
มีโลภะโทสะโมหะโลภเอาง่ายๆโลภ
อืม อืม ๆ
โกรธหลงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเห็นผิดเป็นถูกไป
อ๋อ
แต่ว่าผมไม่ได้ว่าใครนะ
อื
แต่ผมพูดว่าตามหลักพระพุทธเจ้าพุทธศาสนาท่านก็บอกว่าอย่าให้ควบคุมอารมณ์ไว้
มๆๆค่ะ อืม
นะครับขิงมาขิงก็ร้อนขิงข่าก็แรงเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่อง
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ผมถึงเป็นฝ่ายแพ้พระพุทธเจ้าสอนผมว่าเป็นผู้แพ้
ค่ะ อืม อาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
นะผมไม่วิจารณ์ในเรื่องนี้แต่ว่าอวิชชาตัวนี้บดบังทำให้คนเราทำอะไรผิดๆได้เยอะ
อารมณ์ ค่ะ อืม ค่ะ แต่อาหมูก็คือไม่ได้กล่าวหาโทษใครทั้งสิ้น
อืม
ไม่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 
แต่พูดถึงถ้าสมมติว่ามีการฆาตกรรมไม่ว่าคู่ใดบางทีมันก็เกิดจากอารมณ์ความโกรธ
ก็คุณก็รู้อยู่ในวงการสื่อมวลชนก็เห็นว่าบางอย่างนี่มันไม่น่าจะฆ่ากันมันก็ฆ่ากัน
อะไรแบบนี้ ค่ะ อืม อืมขับรถปาดกันนิดนึงก็ยังยิงกันเลย
อืม
ใช่คนไทย
ครับ
นะคะ
ใจร้อนเดี๋ยวนี้โมโหร้ายยังเออ
อืม
ค่ะ <chuckles>
ครับผม วันนี้ขอบคุณมาก ๆ หมดเวลาแล้วครับ อา อาสันติ ขอบคุณมาก
เท่านั้นเหรอ
ๆ ที่เท่านี้ครับ
เราจะพูดเยอะกว่านี้
เสียดายค่ะเออ จริงๆยังมีอีกหลายเรื่อง
<laughs>
เพราะว่าคุณอาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สนิทกับคุณหญิงภาวนามากเลยทีเดียว
สนิทมากครับสนิทมาก
นะคะ
อืม ครับผม แต่ยังไงมีโอกาสหน้าจะเชิญมาอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆครับวัน
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะหมู
นี้ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยก็เลือกสิ่งที่ดี ๆ ไปนะครับ จากทุกคนที่ได้จากเราไปนะครับ